เงินเดือนเป็นแสน แสนจริงๆ แสนสาหัส ตอนยังไม่ได้หักภาษี พูดกันให้ถูกสาวเอ้ย การที่เราจะมาแนะนำคนทางเมืองไทย เนาะหรือบอกเขาว่าเงินเดือนเป็นแสนนะ ให้หักกินหักอยู่หักใช้หักภาษีเสียก่อน เราส่งไปให้เขาแล้วมีเหลือไว้กับเราเท่าไหร่ นะ อันนี้พูด จุดชีวิตที่อยู่ตรงนี้ และนึกถึงหัวใจฝรั่งเขาด้วย ไม่ใช่ไปนับว่ายอดเงินเขาสูงลูก จะไม่ให้เขากินเขาใช้ ไม่ได้คิดหักค่าใช้จ่ายอะไรของเขาเลย นะ ตาสว่างกันได้แล้วนะอย่าสร้างความทุกข์ ด้วยการอยากนะฮะความอยากของเรา หรือนะให้ความหวัง กับครอบครัว จนทำให้ตัวเองลำบากกลืนไม่เข้าคายไม่ออกพอออกปากออกไปแล้วว่าได้เงินเดือนเป็นแสน นะ ทุกข์จริงๆหักเฉลี่ยแล้วเว้ย ให้มันเหลือติดบัญชีตัวเองไว้บ้าง นั่นแหละดี ดีสำหรับเรา ป้องกันตัวเรา ชีวิตยิ่งมาอยู่ไกล นะ อันตราย ถ้าพลาดขึ้นมา หาคนช่วยไม่มีนะสำหรับพวกเรา เมียฝรั่งต่างแดน